หมอวรงค์เปิดแผนจรยุทธ์สู้ศึกเลือกตั้งฝันอยากได้สส30 ที่นั่ง นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีได้ให้สัมภาษณ์กับทางหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ถึงเรื่องการเลือกตั้งที่จะถึงนี้พร้อมกับการยุทธการหาเสียงของพรรคไทยภักดีว่าจะใช้รูปแบบจรยุทธ์คือเน้นการเข้าถึงทุกพื้นที่ต่อสู้แบบไร้รูปแบบสู้บ่อยสู้ถี่สู้แรงสู้ให้มากนายแพทย์วรงค์บอกว่าจนถึงขณะนี้การเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งตามกติกาของคณะกรรมการการเลือกตั้งพรรคไทยภักดีทำได้ไปประมาณ 80% แล้วโดยพรรคตั้งใจจะส่งผู้สมัครสสระบบเขตให้เยอะที่สุดซึ่งเดิมทีตั้งใจจะส่งให้ครบทั้ง 400 เขตแต่เนื่องจากความเป็นพรรคใหม่โครงสร้างพรรคปัจจุบันยังอาจสู้พรรคที่ตั้งมานานแล้วไม่ได้ก็ทำให้พรรคน่าจะส่งคนลงสมัครประมาณ 300-350 เขตเลือกตั้งตอนนี้พรรคทำงานกันหนักตลอดเพราะตามกฎหมายระเบียบกกต.จะต้องมีการประชุมตัวแทนพรรคประจำจังหวัดเพื่อทำ primary vote ผู้สมัครสสระบบเขตเลือกตั้งในจังหวัดต่างๆทางพรรคไทยภักดีก็ให้แต่ละจังหวัดมีการไปดำเนินการในส่วนนี้ทุกวันเพื่อให้พรรคส่งผู้สมัครสสระบบเขตให้ครอบคลุมพื้นที่ให้มากที่สุดอย่างไรก็ตามพรรคเรามีข้อจำกัดเรื่องทุนเพราะนโยบายของพรรคเราปะทะกับทุนโดยเฉพาะทุนผูกขาดแต่ยืนยันได้ว่านโยบายของพรรคหลายเรื่องเป็นประโยชน์มหาศาลต่อประเทศทำให้ประชาชนได้ประโยชน์ที่ถามถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายการเลือกตั้งต้องบอกว่าเนื่องจากสิ่งที่ไทยภักดีทำเป็นสิ่งที่ใหม่มากเราไม่ได้ทำการเมืองเป็นแบบของเก่าที่เขาทำกันเช่นการเกณฑ์คนเป็นพันเป็นหมื่นมาฟังปราศัยเพราะพรรคไม่มีปัญญาหาเงินไปจ่ายเรารู้ว่าการทำการเมืองโดยนำเงินไปจ่ายมันสร้างปัญหาระยะยาวหรือการซื้อเสียงเพราะเรารู้ว่าเงินที่เอามาใช้เป็นเงินที่มหาศาลสุดท้ายก็ต้องไปตอบแทนนายทุนเอื้อประโยชน์ให้ทุนผูกขาดเราจึงพยายามใช้จุดยืนเชิงอุดมการณ์ขายนโยบายขายจุดยืนขายความคิดของเราซึ่งยังไม่รู้ว่าประชาชนจะรับหรือไม่รับเราจึงประกาศนโยบายจรยุทธ์ผมเคยได้ไปเยี่ยมบ้านลุงโฮจิมินห์ไปอ่านแนวทางการต่อสู้ของเขาซึ่งจริงๆเราทำแบบนี้มาเป็นปีเราไปตามหมู่บ้านนัดกลุ่มเกษตรกรนัดประชาชนในชุมชนเพื่อขายความคิดของเราว่าพรรคไทยภักดีมีแนวความคิดอย่างไรดังนั้นที่ถามว่าเราตั้งเป้าหมายไว้แบบไหนถ้าพูดแบบฝันเราก็ฝันว่าอยากได้สัก30คนนี่คือฝันแต่เราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเพราะว่าแนวทางที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ใหม่มากสำหรับประเทศไทยสำหรับการทำการเมืองแบบที่เราทำเพราะเราไม่เชื่อในการที่จะทำการเมืองแบบเก่าๆว่าทำแล้วประเทศมันจะดีตอนนี้มีความพยายามสร้างกระแสว่ารัฐบาลชุดที่ทำอยู่ตอนนี้มีปัญหาแต่ว่าการเมืองแบบของเก่ามันเคยสร้างปัญหามาแล้ว แล้วยังจะเอาของเก่ามาอีกหรือ ก็อย่างที่ผมยกตัวอย่าง น้ำเน่าเก่าโดนน้ำดีไล่ไปแล้ว แต่น้ำใหม่กำลังจะเน่า แล้วยังจะเอาน้ำเก่ามาไล่ แบบนี้มันก็ต้องเน่าต่อ แต่เราคือน้ำใหม่ที่จะเป็นทางออกทางเลือกให้กับสังคมไทย นายแพทย์วรงค์กล่าวต่ออีกว่าการต่อสู้ของไทยภักดี จึงเป็นการต่อสู้แบบนอกรูปแบบ การต่อสู้แบบไร้รูปแบบ สู้บ่อย สู้ถี่ สู้แรง สู้ให้มาก พรรคจึงมีกิจกรรมการเมืองทุกวัน เราไปลงพื้นที่เพื่อไปเจอกับประชาชนโดยตรง เพราะหวังว่าการจรยุทธ์ของเราจะนำมาสู่กระแส เพราะเราเดินสายทั้งภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคใต้ ซึ่งเราคาดหวังให้เกิดกระแสที่ประชาชนพูดถึง หากเราไปเดินสู้แบบคนอื่น เราก็ไม่มีทางสู้เขาได้ เพราะเงินเราก็น้อยกว่าเขาเยอะ บางพรรคก็มีประสบการณ์เยอะในการใช้เงินการซื้อเสียง เราถึงสู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำคือ ไม่ยุบ ไม่ย้าย ไม่จ่าย ไม่ซื้อ เราใช้อุดมการณ์เพื่อทำการเมืองแบบยั่งยืน ที่ประชาชนก็ต้องชั่งน้ำหนักดูว่าอาจได้เงิน 1,000 บาท หรือ 500 บาทก่อนเลือกตั้ง กับประโยชน์ที่เขาจะได้แบบยั่งยืน และการมีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็ต้องอาศัยจุดยืนและอุดมการณ์เป็นเครื่องมือในการต่อสู้ที่ไม่เหมือนคนอื่น เราถึงทำการรบแบบไร้รูปแบบ รบแบบจรยุทธ์ ก็คือแนวทางของลุงโฮจิมินห์ที่สู้กับยักษ์ใหญ่ เราก็เหมือนกัน เรากำลังสู้กับยักษ์ใหญ่ พรรคการเมืองขนาดใหญ่